อะไรก่อน ขอคำอะไรครับ ได้ยินว่าขอจับคำแน่มา
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับชุด 65,000 บาทครับวันนี้เดินทางไปจังหวัดสระแก้วครับผมชุดนี้ก็สามารถออกงานได้เลยครับผม3x2นะครับชุดนี้จะเป็นเบส18 นิ้วทั้งหมด3ดอกดอกทับนะครับผมเสียงกลางครับแฝด2ตู้ครับดอกกลางเป็นโกโกริครับผมแล้วก็แหลมทอร์นาโด2ดอกครับผมครับชุดนี้ก็ถือว่า ชุดเต็มอีกหนึ่งชุดสามารถออกงานครับพูดไมค์ก็เสียงเพราะแน่นอนครับผมชุดนี้มาดูขุมพลัง power กันครับผมชุดนี้ก็ถือว่า power ตัวใหญ่ครับเป็น AB 1800 จากเอกซาวครับผม power class AB จากเอกซาวครับผมต่อมาครับเป็น cross analog 3ทาง1ตัวครับเผื่อลูกค้าไว้อนาคตครับผมครับ ทำไมต้องใส่ cross ครับผม cross ทำหน้าที่แบ่งสัญญาณเบสกับเสียงกลางออกจากกันครับไม่ให้ดอกเบสรับหน้าที่เสียงกลางครับไม่ให้ดอกกลางรับหน้าที่เสียงเบสทำให้ดอกทำงานอิสระมากขึ้นครับผมต่อมาครับไมค์ลอยครับผมครับไมค์ลอย1ตัวครับ1เครื่องก็จะมี2ตัวนะครับสำหรับไมค์ลอยครับผม ทำไมต้องมีปลั๊กไฟครับเพราะว่าเรา mix ไมค์ลอยครับ cross แล้วก็ power ครับเข้าอยู่ในปลั๊กไฟทั้งหมดครับการใช้งานก็เสียบสายแค่เส้นเดียวก็สามารถใช้งานได้เลยครับเพื่อความปลอดภัยครับผมต่อมาครับ mix ชุดนี้จัดเต็มไปเลยครับผม mix 8ไมค์เลยทีเดียวนะครับผมสามารถ รับสัญญาณไมค์ได้8ช่องสัญญาณด้วยเป็นสัญญาณทีวีสัญญาณโทรศัพท์ได้หมดครับ8ช่องสัญญาณได้หมดสามารถเล่น6-2ได้สบายครับสำหรับ mix ตัวนี้8ไมค์ครับผมครับ ใน mix นี้มีอะไรอีกครับก็ยังมีบลูทูธอีกครับมีบลูทูธครับ มีเอฟเฟกต์ครับมี EQ ในตัวครับทำไมต้องมีเอฟเฟกต์ครับ ทดสอบเช็ค เช็ค เช็ค อู้กลางตัวนี้สุดยอดครับผมเช็ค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 นี่ครับทำไมต้องเอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์ก็สามารถร้องเพลงได้ดีมากขึ้น ครับยุคแรกครับผมไม่มีเอฟเฟกต์ครับเราร้องเพลงกันอย่างนี้เลย ทดสอบ นี่ครับยุคแรกครับสังเกตตามวงเล่าครับจะเสียงจะประมาณนี้ครับยุคนี้พัฒนามาเป็นเอฟเฟกต์ครับ เช็ค นี่ครับแค่พูดไมค์ก็หวานซึ้งแล้วสำหรับชุดนี้ครับผมครับและชุดนี้ครับก็มี rack ในตัวนะครับนี่มี rack ในตัวครับตัวนี้เป็น rack ตัวใหม่ล่าสุดจากเอกซาวเลยนะครับผมด้านข้างก็จะมีโลโก้เป็นตัวใหม่ก็เป็นตัว A ครับผมครับเราตามสไตล์กล่อง power ของเราครับ rack ด้านข้างครับ ข้างหลังครับเราก็จะมีการ mark สายให้ทั้งหมดทุกอย่างครับหรือว่าเป็นพวกกลางพวกเบสครับเรา mark สายหมดชุดนี้ยังไม่ได้เก็บสายนะครับก่อนเก็บสายต้องทดสอบเสียงก่อนครับผมครับตู้ก็จะเป็นเบส18 นิ้วเอกซาวทั้งหมด3ใบกันทีเดียวนะครับผมชุดนี้ถือว่าสุดยอดจริงครับเบสครับ3ใบครับผม3ใบก็ตกประมาณ 2.6 โอห์มครับ power ออกวัดเต็มที่แน่ครับผมครับต่อมาครับเสียงกลางครับ เสียงกลางก็เป็น 12 นิ้วตู้แฝดจากเอกซาวนะครับผมใบหนึ่งจะมี 2 ดอกครับ 1 ดอก 2 ดอกแล้วก็มีแหลมอยู่กลางนะครับผมครับ ครับการคำนวณตู้ก็สูตรมาตรฐานครับจุดกำเนิดเสียงแหลมครับเกิดพร้อมกันกับเสียงกลางครับทำให้ได้ dB เพิ่มมากขึ้นและในความถี่ที่แฟลตมากขึ้นครับผมครับด้านข้างก็ยังมีชุดแขนเนี่ยนะครับสำหรับเสียงกลางครับผมครับชุดแขนให้ลูกค้าก็สามารถไปแขนได้เลยสำหรับชุดนี้ครับผมกับชุด 65,000 บาทครับผมด้านหลังครับแล้วก็มีการ mark ตู้ให้ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นครับตู้กลางครับผมแล้วก็ mark ให้ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นซิลิคอนครับเราก็ mark ให้ทั้งหมดครับ ว่าเป็นเบสครับเบสเราก็ mark ให้ทั้งหมดครับลูกค้าก็ไปต่อตาม mark นี้ได้เลยครับผมครับตัว mark ครับลูกค้าก็สามารถสั่งได้เอาแบบภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษครับแต่ภาษาไทยจะยาวนิดหนึ่งครับ มาทดสอบฟังเสียงกันครับชุดนี้ครับผม
ใจ หนึ่งเขาร่างตัวก็เฮงไปสู่แมวสู่เมียเขาแมวคุยเมียเขาปากกระสังมาโลดลาสิบขัดใจนะสิยอมเห็นทุกอย่างให้เจ้าสบายใจว่าแต่เทวดาที่ส่งมาตอนใดมันเป็นเรื่องหลายใจบ่ไหวยังทันหลายมันอดใจบ่ไหวคนไม่คู่สิตายแล้วเด้อหูบ่สูอยากมีคนเคียงคู่คู่แค่ไปกินชาบูมีใส่ใส่เสื้อคู่บอกคนนี้หูแน่นอนกันเพิ่นจะเหงาคือกันสกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาพบมาบอกว่าโอ้ละนออยากมีคนเคียงคู่คู่แขนไปกินชาบูไม่ใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกวันนี้หูแน่นอนกันเพิ่นก็เหงาคือกันสกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาพบหน้าวอว่าโอ้ละนอ จึงสร้างเฮาสิได้พ่อกันบอกโสดกะเดียกะดอกะดอกกะเดีย ผลงานเพลงต่อไปนี้ครับ
โอ้ก็ผ่านไปครับกับการทดสอบเสียงชุด 65,000 บาทครับผมส่งสระแก้วครับชุดนี้ก็เดินทางไปวังน้ำเย็นครับจังหวัดสระแก้วครับผมครับไปใกล้วัดป่าแม่ย่าซองเลยนะครับชุดนี้ครับ 65,000 บาทตอนนั้นครับผมครับ AB 1,800 1แท่นคอร์สอนาล็อก3ทาง1ตัวไมลอยปลั๊กไฟมิกครับ เบส3ครับผมกลาง2ตู้จะมี4ดอกนะครับผมถือว่าจัดเต็มอีก1ชุดครับผมลูกค้าก็รอรับที่บ้านได้เลยครับขอบคุณครับผม
ที่เลยออกมาถอนยาว่าเมาสิเมื่อนอนบ่อยากมีเรื่อง เด้อครับ แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนลานเหล่า ออกมาเจ็บเมาใจ หนึ่งเขาร่างตัวก็เฮงไปสู่แมวสู่เมียเขาแมวคุยเมียเขาปากกระสังมาโลดลาสิบขัดใจนะสิยอมเห็นทุกอย่างให้เจ้าสบายใจว่าแต่เทวดาที่ส่งมาตอนใดมันเป็นเรื่องหลายใจบ่ไหวยังทันหลายมันอดใจบ่ไหวคนไม่คู่ส ตายแล้วเด้อหูบ่สูอยากมีคนเคียงคู่คู่แค่ไปกินชาบูมีใส่ใส่สีคู่บอกคนนี้หูแน่นอนกันคนจะเหงาคือกันสิกินคนแน่ได้บอกให้คนมาโพดมาบอกว้าวว้าวละนออยากมีคนเคียงคู่คู่แค่ไปกินชาบูไม่ใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกคนนี้หูแน่นอนกันคนจะเหงาคือกันสิกินคนแน่ได้บอกให้คนมาโพดมาบอก